ก็สวัสดีกันด้วยนะคะพบกับช่อง DJ Channel Thailand กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Minecraft กับเราเองนะคะ โอเคอ้อยอ้อยอ้อยกระตุก มันกระตุกกับพี่ดิ ทำไงดี เป็นไรนะ
ดีดี
มันคัดถูก
ก็นะคะก็ผม Ice Gamer นะวันนี้จะมาเล่นกับน้องผมชื่อ ดี ไทยแลนด์นะ
แล้วก็ผม
ใช่ค่ะ ชื่อช่องนะคะ
เอเกมเมอร์ทีวี
Fire Gamer TVT Has นะครับ
เป็นพี่นะคะ
เขาเป็นพี่แต่
ว่าอยู่ไทยว่าอยู่ไทยว่า
เขาไม่ได้ ทำคลิปนะครับ ก็
โอ๊ย
ไปเริ่มกันเลย
เขาไม่ได้ทำคลิป แล้ว
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น
โอ้ยฉันอยู่ข้างบนนะคะคุณออดี้คะ
ว่าน้องผม ขุดผิดปะเนี่ยผมทำไปแล้วนะ
ดิฉันอยู่ข้างบน
จะไปขุดทำไมผม
โอ้สวัสดีค่ะไฟเออร์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ
ผมชอบ เหมือนการเล่นสไลด์
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
ใครอยากระเบิดบ้านหลังนี้มั่งถุยอะถุย
ก็รอก่อนนะครับ น้องเขาเล่นเสียงดังมากนะ
น้องอะไรล่ะน้องอะไรพี่
พี่กับน้องเขาเล่นกันอยู่เสียงดัง
ไม่ใช่น้องนะ
หูฟัง
เป็นของฉัน มันเป็นของอีฉัน
ก็ขอยืม
ออดี้คะดิฉันอยู่ข้างบนค่ะ อย่าลงไปหา อยู่ตรงห้องน้ำเหรอ สวัสดี
โอเคเรามาดู เรามาดูวงจรและประตูกัน
ใช่วงจรเลสโตนอยู่นี่
เฮ้ยอยู่ไหนนี่
เดี๋ยว
คือตรงฝักบัว
ที่ เดี๋ยวที่ขอปิด คลิปก่อนที่จะไปเอาหูฟัง
ก็ขอตัดคลิปก่อนเนาะ
ให้ยืมนะแค่ครั้งเดียว
ใช่ไหม โอเค
ไม่เดี๋ยวดิมานี่มานี่เอาดิมานี่ก่อนแป๊บเดียว
สวัสดีครับคุณออที
ไม่ต้องก็ได้เพราะจะได้คุยด้วยกันอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้หูฟัง
สวัสดีครับคุณอดี
เอาเข้า
ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะคะ โอเคงั้นเรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะอ้าวคุณออดี้หายไปไหน คุณออดี้อยู่ไหนอยู่ไหน
เจ็บ
What the fuck
เราไปตายกัน
เออนี่คุณออดี้
เราไปตายกัน
สวัสดีคุณออดี้
เฮ้ย skeleton ซอยไฟเนี่ยซอยไฟเนี่ยซอยไฟเนี่ย
ไอเกมโหมดนะ
ซอยไฟเนี่ยซอยคิดตายแล้ว ซอยไฟเนี่ย
อ้าวธนู ธนูดีเจล่ะ พี่เดียวธนูเจมา ธนู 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 ธนูอยู่ไหน อ๋อเกะกะ
ตา ยโอ้ยตาย
เกะกะเกะกะ เออ
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมาได้ไง
โอเค
แหลกแหลกแหลกอุ้ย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 แหลก ออดี้อ่ะ เห็นแล้วดีไหม โอ้มีของภาระ โอ้ของเพียบ
NBI อยู่ไหน ออดือออดืออยู่ใกล้ๆเจเนี่ย ไปตรงถังขยะแล้ว
ไง
ทีพีมาหาออดี
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เผื่อทุกบล็อกอะซ่อมดิ
ครับ แล้วจะยิงเจทำไม เจเป็นโอพีเหมือนเดิมไหมเจไม่เป็นโอพีอ่ะ
ฟ้ากับ
เจไม่เป็น game mode
เดี๋ยวพี่จะปกป้องให้
โต้ ออกจากเซิร์ฟหรอ
อ้าวคุณออดี้ออกไปทำไม
โต้ตีพี่ตาย
อ่ะมาเอาของคืนพี่
ไม่
เดี๋ยวเตะ ฆ่าจริง
พี่โตของเจมา
ก็ได้เริ่มก่อนอ่ะก็เนี่ย
เอาไม้ดีเจ
ก็ธนูอยู่นั่นไง
นี่โอ๊ยแหลกแหลก
ก็ลงมาดิ
มันแหลกพี่นี่เล่นสด
ไม่เล่นหรอก
พี่ขอโทษ
ไม่
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เกิด ปีแล้ว
Just
ตอนนี้นะเขาไม่เล่นเซิร์ฟเราแล้ว เราก็เล่นตามใจเราไป
Just
ดีเจโซดา
พี่พูดรีเจคเตอร์ มัวมัวมัว
รีพิเตอร์
มัวมัวพี่พูดรีเจคเตอร์ ไม่ได้รีพิเตอร์
ใครอ่ะแบรนด์อะไรอ่ะ
อืม
เราเจไหม
อยากไปเอารอดนะไม่ต้องไม่กลัว เดี๋ยว
งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใคร อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้น้องเจนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องดีเจนะคะวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ